สวัสดีครับ สวัสดีครับครับผมต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี รถที่สวยปีใหม่ๆแบบนี้มาจำหน่ายมาขายให้พี่มาให้เพื่อนอีกแล้วครับท่าน เพราะฉะนั้น <coughs> อยากได้รถเจ็ดที่นั่งพี่สภาพสวยแบบนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนกับคลิปนี้พี่ต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้า มีรถให้พี่ มีรถให้พี่เลือก มีรถให้พี่ใช้ มีรถให้พี่เอาไปขับ ด้วยเงินเพียงแค่ เก้า บาทก็ออกรถได้ รับประกันคุณภาพอีกต่างหากนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เบอร์นี้ add ไลน์เพิ่มเพื่อนติดตามช่อง YouTube ช่องนี้ให้ต่ายสักนิด แล้วพี่จะเป็นเจ้าของ Fortuner คันนี้ได้แน่นอน คันนี้เครื่องยนต์ สามพัน วี เอ็น Turbo ใช้คำนี้เลย สามพัน วี เอ็น Turbo คันนี้นะครับ ดี โฟร์ ดี คันนี้บอกตรงๆเลยดีกว่าว่าเกรดตัว V เพราะฉะนั้นออโต้ขับสองนะพี่นะ ออโต้ขับสอง พี่หา สามพัน ขับสอง ไม่ผิดหวังแน่นอนกับคันนี้เลย Fortuner สีขาวสวยมากปีจดทะเบียน สองพันสิบสี่ ใช้เงิน เก้า บาท เลทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทต่อเดือน ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นพอพี่ สิบสี่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพอกับ สามพัน ขับสองตัว V ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบให้พี่เรื่องรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งคันนี้แน่นอน และที่สำคัญถ้าอยากได้เมื่อไหร่ติดต่อต่ายได้ตลอดเวลานะครับ หรืออยากจะเข้ามาชมรถมาดูรถกับต่ายที่ เอ็ม ซี เนี่ยอยู่เส้นลำลูกกาคลองเจ็ด ปทุมธานี พี่เจอของจริง พี่เจอของแท้แน่นอนพี่นะรับประกันคุณภาพต่ายบอกไว้เลยนะครับพี่ว่าไม่ผิดหวังกับคันนี้ เบาะภายในสีดำนะครับ เบาะไฟฟ้าคนขับเลยดีกว่าใช้คำนี้ว่าสวยจริงๆกับเกรด V คันนี้ ฝากไว้เลยพี่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบสี่ ตัว V สามพัน ขับสอง ออโต้ครับผม ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก มีคำตอบให้พี่แน่นอนครับผม สวัสดีครับ